สวัสดีครับจะเจอกันอีกแล้วนะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่ชื่นชอบในวัตถุมงคล นะครับวันนี้ผมได้มาสองรุ่นด้วยกันนะครับได้มาไม่เยอะนะเป็นวัตถุมงคลยอดนิยมปีหกสี่นะครับเป็นวาระพิเศษนะครับอ่ะ อ่ารุ่นแรกนะครับอ่าเล่มนี้ก่อนละกันนะครับเล่มนี้คือวาระวันเกิดนะครับวาระวันเกิดครบหนึ่งร้อยปีนะครับใบขนาดห้านิ้ว นะครับนี่ สวยงามนะครับเป็นไม้ศาลา นะครับโค้ดที่ใช้นะครับจะเป็นโค้ดนะครับ ปุญญกาโมหกสี่นะครับนี่แล้วก็ตอกเป็น นะครับพปมหนึ่งร้อยปีนะครับแล้วก็มีเลขรันนัมเบอร์ นะครับอ่ารุ่นนี้สวยงามนะครับมียันใบพัดนะครับหรือว่าอ่ายันนะปัตตลอดนะครับตรงนี้ก็ตอกเป็นหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับแล้วก็มียันนะซ่อนหัวนะครับอักขระที่ตอกตรงนี้นะครับก็จะเป็นนะครับ อ่าอะปะจะคะคะปะจะอะนะครับเป็นคาถาของหลวงพ่อกวยแล้วก็หลวงพ่อเดิมนะครับจริงๆแล้วหลวงพ่อเกอเออหลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับเป็นศิษย์ของหลวงพ่อเดิมนะครับก็จะเป็น สายเดียวกันนะครับหลวงพ่อพัดก็เป็นศิษย์ของหลวงพ่อเดิมเช่นเดียวกันนะครับอ่าต่อไปนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นนี่ยันใบพัด นะครับ อ่า ตรงนี้ตอกเป็นนะครับอายุวัฒนมงคลหนึ่งร้อยปีนะครับอักขระที่ตอกตรงนี้นะครับก็จะเป็นปะคะจะอะนะครับแล้วก็ นะครับ จะอะปะคะนะครับตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นยัน นะครับยันลงใบมีดนะครับ หลวงปู่เทศนะครับ นี่นะครับ เล่มนี้เปิดแบ่งอยู่ที่นะครับ สองพัน บาทนะครับผมมีจำนวนจำกัดนะครับเพราะว่าวาระพิเศษเนี่ย นะครับเอ่อค่อนข้างเป็นที่นิยมมากๆนะครับทางสายหลวงพ่อพัดจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นวาระไหนๆนะครับก็นิยมนะครับเพราะว่าจำนวนการจัดสร้างน้อยแล้วก็สายวิชานี้เข้มขังมากนะครับอ่ะต่อไปมาดูนะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับรุ่นนี้คือรุ่นนะครับหลวงพ่อพัดหนึ่งร้อยปีนะครับมหาบารมีปุญญกาโมจัดสร้างปีหกสี่เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็โค้ดที่เราจะเห็นกันบ่อยๆปีหกสี่ก็จะเป็นโค้ดตัวนี้ นะครับพัดหนึ่งร้อยนะครับ ส่วนที่เป็นโค้ดอันนี้นะครับก็จะเป็นที่เป็นพระปุญญกาโมเนี่ยจะอยู่ในรุ่นเลื่อนธรรมศักดิ์นะครับ ด้วยนะครับนี่ อ่ะมาดูรุ่นนี้กันนะครับ อ่ารุ่นนี้ก็จะเป็น นะครับ ใบห้านิ้วเหมือนกันนะครับตรงนี้เป็นยันเถาะขัดสมาธิเพชรนะครับหรือหลายๆท่านก็ทางสายหลวงพ่อพัดเนี่ยจะรู้ดีว่าเขาจะเรียกยันเถาะนี้เรียกว่าเถาะปืนแตกนะครับอ่าต่อไปนะครับตรงนี้ก็เห็นเรียบร้อยแล้วเนาะปีหกสี่ตรงนี้เป็นนะครับระโชหะละนังนะครับเป็นพระคาถาเปิดจิตนะครับตรงนี้เป็น ยันนะซ่อนหัวนะครับนี่ยันนะซ่อนหัวคาถาบทก็คือนะครับ อ่า ณห้าโมปิดพุทธมิตรบังตัวทาล้อมตัวยะซ่อนหัวหายตัวณบัดนี้ณจงโมจังงังพุทธกำบังทาละลายยะสูญหายนี่ นะครับทลายศูนย์เปล่านี่คาถาสมัยก่อนเขาว่าหายหายตัวกันได้เลยนะครับโดดเด่นเลยทางด้านแคล้วคลาดนะครับ นะครับ ป้องกันขับไล่ต่างๆนะครับมีดหมอก็นะครับโดดเด่นทางด้านนั้นอยู่แล้วนะครับอ่า เลขโค้ดก็จะตอกบริเวณนี้จำนวนการจัดสร้างนะครับเอ่อ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เล่มนะครับอ่าต่อไปนะครับ ยันที่ใช้ก็จะตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อยันณปัทมังนะครับสายหลวงปู่เทศนะครับ อักขระที่ตอกตรงนี้ก็จะเป็นนะครับหัวใจพระธรรมจักรนะครับติติอุนินะครับโดดเด่นมากๆเลยนะครับทางด้านนะครับ คงกระพันชาตรีนะครับนี่ ต่อไปนะครับอันนี้เป็นนวหรคุณเก้า นะครับเป็นอ่าเป็นยันแบบสี่เหลี่ยมนวหรคุณเก้านะครับ อ่า เป็นยันนะครับพระคาถาที่แกะออกมาจากบทอิติปิโสรัตนมาลา นะครับก็จะตอกว่านะครับอสังวิสุโลปุสะภุพะนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเขาก็จะ เดินแบบตอกแบบม้านะครับก็จะตอกเป็นนะครับนี่อ สังวิ สุโล ปุ สะ ภุพะนะครับจะเดินแบบม้าเดินนะครับอ่า ต่อไปนะครับ มามาดูตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นนะครับนี่ มะอะอุนะครับหัวใจพระรัตนตรัยนะครับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับอ่า ต่อไปมาดูนะครับด้านบนเนี่ยจะเขาเรียกว่านะครับตรงนี้เป็นศูนย์รวมแห่งความเมตตาเรียกทรัพย์ต่างๆนะครับโชคลาภนะครับมหาละรวยนะครับชื่อว่ายันนะครับยันนะฤชานะครับ มหาละรวยมหาเสน่ห์นี้รวมอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับมีดหมออย่างที่บอกว่าไม่ใช่แค่ นะครับไม่ใช่แค่ถอนขับไล่ป้องกันอย่างเดียวไม่ไม่ได้เป็นอาวุธไม่ใช่ถอนโรคอย่างเดียวนะครับก็ยังมีทางด้านเมตตามหานิยมนะครับรุ่นนี้ก็เป็นหนึ่งรุ่นที่นะครับเช่าไปเอ่อเป็นคนที่เลี้ยงไก่นะครับก็ เอ่อไก่ขายดีมากนะครับไก่ขายเป็นไก่ตีนะนะครับขายดีแล้วก็ เอ่อได้ราคาดีนะครับอ่าแล้วก็ตีชนะนะครับอ่าอันนี้เป็น ประสบการณ์ที่เขาเล่าต่อกันมานะครับไม้ที่ใช้นะครับเป็นไม้นะครับศาลานะครับเขาว่ารุ่นนี้หลวงพ่อไปชี้เองเลยนะนะครับว่าให้เอาไม้ท่อนนี้นะครับอ่า มวลสารของมีดหมอเนี่ยนะครับเบื้องต้นนะครับทุกรุ่นเลยนะครับจะต้องมีเกศานะครับมีชานหมากนะครับมีผงพุทธคุณนะครับอ่าเป็นตามตำราเขานะครับส่วนอันเนี้ยก็จะมีนะครับผงพุทธคุณตั้งแต่ปีหกสิบถึงปีหกสิบสี่ เล่มเนี้ยนะครับปลุกเสกทั้งหมดแปดวันนะครับเขาว่ากันว่าหลวงพ่อบอกว่าเสกไม่เข้าแล้วนะครับนี่อันนี้นะครับรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่ประสบการณ์ส่วนตัวผมใช้รุ่นนี้ด้วยนะครับ ใช้ติดรถไว้นะครับอันนี้นะครับ นะมวลสารก็ครบเลยส่วนอันนี้นะครับมวลสารที่เพิ่มขึ้นมานะครับที่ใบมีดเนี่ยนะครับสำหรับรุ่นนะครับหลวงพ่อหนึ่งร้อยปีมหาบารมีปุญญากาโมเนี่ยนะครับจะมีนะครับบล็อกเหรียญนะครับที่ทางผู้สร้างแต่ละแต่ละท่านเนี่ยนะครับได้ส่งไป เก็บที่วัดส่งไปถวายวัดสำหรับบล็อกเหรียญเหล็กก็เหลือเยอะบล็อกก็เหลือเยอะไม่รู้จะทำอะไรนะครับสุดท้ายบล็อกก็ต้องทำลายอยู่ดีก็เลยเอามาหลอม นะครับหลอมทำเป็นใบมีดนะครับ รุ่นนี้ก็เลยจะไม่ค่อยเป็นสนิมเลยเหล็กจะแข็งมากๆนะครับ อ่าแล้วก็ นะครับบล็อกเนี่ยมันก็จะมีพุทธคุณอยู่แล้วนะครับมีพุทธคุณทางด้านการเสกคงกระพันชาตรีไม่ให้บล็อกแตกนะครับ นะครับใครที่ทำพระใครที่เอ่อรู้ว่าการสร้างพระยังไงนะครับจะรู้ดีว่าต้องมีการบวงสรวงบล็อกอะไรต่างๆนะครับมีการเสกนะครับอ่าก็ถือว่ามีเอ่อเป็นมงคลแล้วกันนะครับมวลสารที่ใช้อีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือเอ่อมวลสารที่ใส่ลงไปในนี้นะครับจะมีผงเกศชัยโยหลวงพ่อกล้วยนะครับ แล้วก็ ผงพุทธคุณหลวงพ่อเพี้ยนนะครับลพบุรีนะครับแล้วก็แล้วที่เหลือก็จะเป็นหลวงพ่อ พุทธคุณของผงพุทธคุณต่างๆของหลวงพ่อพัดไม่ว่าจะเป็นเกศาชั้นหมากอะไรต่างๆนะครับที่รวบรวมกันนะครับนี่ ถือว่าเป็นสองรุ่นรอดยอดนิยมนะครับที่ผมได้มานะครับก็จะเป็นรุ่นวาระวันเกิดหนึ่งร้อยปีแล้วก็อันนี้ฉลองครบหนึ่งร้อยปีนะครับหลวงพ่อพัฒน์หนึ่งร้อยปีมหาบารมีปุญญากาโมเล่มนี้เปิดอยู่ สองพัน บาท นะครับในราคาที่เบามากๆนะครับเป็นโปรโมชั่นในช่วงนี้ที่ ผมมีไม่เยอะนะครับหมดหมดล็อตนี้ราคาต่อไปก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับอ่ะส่วนอันนี้ก็ อ่า นะครับเปิดอยู่ สามพัน บาทนะครับแจ้งพี่ๆทุกท่านนะครับให้กดติดตามนะครับผมจะมีแบบเป็นให้ข้อมูลด้วยแล้วก็ใครอยากเช่าบูชาอยากไว้ใช้งานก็สามารถเช่าได้และประกันแท้ทุกกรณีนะครับผมก็จะมีเพจมีไลน์นะครับหรือว่าจะมีเบอร์โทรเนี่ยก็เป็นเบอร์ไลน์ด้วยเอาไว้โทรหาผมได้เลยนะครับยินดีรับใช้นะครับสอบถามเอาไว้ก่อนหรือใครจะจองจองก็มัดจำมานะครับแล้วก็ที่เหลือก็นัดวันกัน นะครับ ขอบคุณครับยังไงแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ